สามร้อยหกสิบห้า Ways to Wealth วันนี้วันที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วนะคะ อยากชวนมาดูวิธีการใช้เงินของคนรวยกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ เงินเข้ากระเป๋ามาปุ๊บปกติแล้วเราทำอย่างไรคะ ถ้าเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยวิธีการคือเอาเงินเข้ากระเป๋ามาปุ๊บเขาก็จะเอาไปใช้จ่ายเลยทันทีใช่ไหมคะ
ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถค่าบัตรเครดิตช้อปปิ้งบ้างกินข้าวบ้างปาร์ตี้บ้างไปเที่ยวบ้างนะคะ
แบบนี้ใช้ไปก่อนเลย เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยเก็บออมเดี๋ยวค่อยลงทุน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เก็บออมไม่ได้ลงทุนเลยค่ะ ทำแบบนี้ไม่รวยนะคะ วิธีที่คนรวยเขาทำกันคือเงินเข้ามาปุ๊บเขาเอาไปลงทุนก่อน เอาไปออมก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นเหลือเท่าไหร่ค่อยเอาไปใช้จ่าย หรือบางคนนะคะ ถ้าเข้มๆหน่อยเนี่ยเขาก็จะเอาไปลงทุนก่อนเลย แล้วค่อยเอาดอกผลจากการลงทุนมาใช้จ่าย มาดูกันดีกว่าว่าคุณอยากจะเป็นคนรวยที่ออมก่อนใช้ทีหลัง หรืออยากจะเป็นคนทั่วๆไปใช้ก่อนแล้วไม่เหลือออม แต่สุดท้ายก็ไม่รวยนะคะ